สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ นะคะนะคะ เราจะเริ่มวางอีกแล้วนะคะ
ใส่ในฝัน เหมือนเมฆลอยและอยู่ใน อากาศ ดังความรัก
อ่ะนะคะก็ ทำขีดแนวก่อนเนาะเนินนะคะ นี่วางขอบที่เราจะวางโต๊ะกันใช่ไหม ไม่เล็กนะคะ เพราะว่าเราวัดระยะของโต๊ะนะคะทุกอย่างนะคะ โต๊ะ นี่แหละได้ ไปเวอร์ ต่อเหมือนโดมิโนเลยนะ จิ๊กซอว์ เกิดอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือแผ่นดินไทยเรา <laughs> ใครจะมาลุกลานไม่ได้
มันก็เลยออกไปเหมือนเหมือนกับอ่าบันไดข้างนอกใช่ไหม เท่ากับบันไดใช่ไหม
อันไหน
เลยเส้นกำแพงออกไป เออ เอาแบบนี้แหละ ไม่ได้กินล้ำเส้นมากมายมันมา ไม่ล้ำเส้นหนูดูเขาจะวางเสีย เฮ้ย
เออ
เออ
นี่ไงเราก็แบ่งขอบให้อย่างนี้ไง
เออ แล้วเดี๋ยวเราจะสอยดากนะคะ ตั้งกล้องก่อน <coughs> วันนี้วันนี้น่าจะเป็น โอ้ เดี๋ยวเอารถออกไปนะ อ๋อมีรถมาเหรอ ลืมลืม โอ้ของใหญ่ของใหญ่มาก โอ้ <laughs> ของใหญ่มาของเล็กต้องหลบนะคะ แม่แอบต้องตั้งกล้องแล้วเวลาทำงานนะคะเวลาขายของเนาะนะคะเผื่อมีช็อตดงช็อตเด็ดนะ เอฟ ซี วันนี้รถน่าจะขนของ ส่งสินค้าหรือเปล่านะคะรถเยอะค่ะวันนี้ <laughs> ดีๆ ทำงานทำงาน ครับ ค่ะ คุณลุง คุณลุงเมื่อวานนี้นะคะไปแล้วถ้าปั่นจักรยานไปแล้ว ถ้าระวังแล้วมันก็จะดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะคะสิ ไม่ได้กระลืดกระลาดนะคะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจึงยืนตรงเคารพธงชาติ
เอาประจุงให้ปักไว้
เออเดี๋ยวอย่าเฝ้า ดูแนวก่อน เพื่อเอกราชของความเป็นไทย
ปักแล้วก็จบ ไม่ขาดอะไรเอาอิฐอิฐทับไว้เห็นไหมตรงกลางอิฐ เออ
เอาไว้ที่เดิมเนี่ย
เออ ที่ของที่เดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะจะย้ายเพื่อ คันที่สองก็มาเรียบร้อยนะคะ จะช่วยกันก่อนให้สิ ตรงนี้เนาะ ไม่ใช่อะไรค่ะกลัวกล้องหายนะคะรถชน
ไม่รู้ยังไง
อ่ะตอนนี้รถรถที่สี่แล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ รถอิฐเนาะนะคะ นะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะนะคะก็ สลับทำพื้นเนาะจากอิฐนะคะแต่เราต้องใช้ปูนนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เออไปยืนก็ยังยุบนะคะไม่ใช่ดีๆนะคะแล้วไหนจะโต๊ะของเราอีกเนาะนะคะไม่น่าจะรอดนะคะเราจะเท เทปูนทำพื้นอีกทีหนึ่งนะคะทับนะคะ
เอาแค่แรกๆนะ
แค่แรดๆใช่ไหม
ให้มัน ยึดติดกันตรงที่จะวางโต๊ะ
อ๋อ ตรงที่จะวางโต๊ะนะคะ พื้นที่ก็กว้างพอสมควรอยู่เนาะนะคะ กว้างอยู่นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เหมือนจะดูเป็นออกจอกนะคะแต่ไม่ใช่นะคะ กว้างกว้างกว้าง สามารถสวิงเอ่อสวิงตัวได้เลยค่ะชิวๆเลยนะคะพูดแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ